สวัสดีครับผม บล็อกที่ผมอยู่ยังเป็นโซนสีแดงอยู่เลยนะครับผมวันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม แล้วนะครับผม อยู่มาครบ สาม เดือนกว่าแล้วครับ ผมลงไปสั่งของครับแป๊บหนึ่งก็รีบ เดินกลับมาครับผมรีบเดินกลับมาก็มีคนออกเดินออกกำลังกายกันเยอะ แล้วก็มีคนพวกที่เขาถูกส่งกลับมาจากที่รักษาตัวครับผม เพราะว่าบางบล็อกก็ปลอดภัยกันแล้วก็มีครับผมบางบล็อกก็ออกได้แล้วก็มี เดี๋ยวดู รายละเอียดด้านท้ายคลิปนะครับผม เรามาอัปเดตสถานการณ์กันซะก่อนนะครับ ว่ายอดผู้ติดเชื้อรายละเอียดของเมื่อวานนี้กับยอดติดเชื้อรายใหม่ของวันนี้ครับผมยังมีเยอะอยู่นะครับ คิดว่าหลัก ร้อยกว่าอยู่ครับ เกือบสองร้อยแล้วครับ โอเคครับผม เราอัปเดตกันซะก่อนนะครับ แล้วดูคลิปท้ายท้ายครับผม ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ แปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม แล้วนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์ยังมียอดผู้ติดเชื้อรายวันเยอะอยู่นะครับผม เท่าๆกันเมื่อวานกับวันนี้ก็เฉลี่ยก็เท่าๆกันครับผม เกือบสองร้อยก็ร้อยห้าสิบ กว่า ครับ ก็ลำบากลำบนกันมาสามเดือนเต็มๆแล้วครับสามเดือนกว่าแล้วผมก็มาอยู่ที่หอพักนี้ตั้งแต่คืนวันที่หกนะครับ วันที่หกเมษายนจนถึงเดือนนี้ก็สามเดือนกว่าๆครับ ออกไปไหนไม่ได้ครับ อยู่แต่ในหอพักนี่นะครับ โซนที่ผมอยู่ก็ยังเป็นโซนสีแดงอยู่เลยครับ ผมยังออกไม่ได้ แต่บริษัทผมเขา อ่าเริ่มทำงานกันวันนี้ครับผม ก็เรียกตัวผมอยู่แต่ผมบอกว่าผมสแกนปัสสแกน work ผมยังไม่ได้ เพราะว่า work ผมสแกนออกมายังเป็นสีแดงอยู่ครับ ยังเป็นโซนสีแดงอยู่ แล้วก็ที่พักก็ยังไม่เรียบร้อย หมายความว่ายังไม่ได้ผ่านการ ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรยังได้เป็นโซนสีเขียวครับยังออกไม่ได้ แต่บล็อกอยู่ข้างๆเขาออกได้ครับ มีบล็อกหนึ่งที่ที่พักจัดไว้ให้ แต่ว่าเขาจัดทำความสะอาดไว้เห็นว่าพวกที่ recover ออกมาจากโรงพยาบาลที่รักษาหายแล้วปลอดเชื้อแล้วเขามาพักอยู่ตรงนั้น แต่เขาออกทำงานได้วันบริษัทของผมก็พักอยู่นั้นมีคนหนึ่งวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าออกทำงานได้ว่าผู้จัดการจะมารับไปทำงานด้วยครับผมตามออฟฟิศเขามันเป็นคนสิงคโปร์หรือพวก พี อาร์ S Pass อย่างนี้เขาไม่ได้พักที่หอพักก็มาทำงานกันได้อยู่ครับ แต่คนงานในหอพักออกไปไม่ได้ครับผม ก็ลำบากลำบนก็สู้อดทนกันไปครับ ก็เห็นหน้าเห็นใจคนที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุใช่ไหมครับ บางคนบางบริษัทมันเป็นสิบนะครับ คนไทยเรานี่แหละครับ work ก็หมดอายุแล้วครับ จะต่อหรือไม่ได้ต่อหรือว่าจะกลับบ้านก็ยังรอไม่ได้ครับ พยายามติดตามข่าวข่าวสารครับ ข่าวสารของ สถานทูตไทยเราครับความจะประสานงาน ว่ามีเที่ยวบินมีอะไรเที่ยวบินพิเศษจัดให้ติดต่อสอบถามครับผม ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มจาก รายละเอียดของเมื่อวานครับผมเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มานะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานผมรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยไม่ได้อัปเดตข้อมูลครับผม วันที่เจ็ดครับรายละเอียดของวันที่เจ็ด กรกฎาคมครับผมติดเชื้อเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดรายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดรายนี้เป็นเคสนำเข้าสามรายครับผม เคสนำเข้าสามรายครับผมและเป็นเคสชุมชนเยอะครับผมเคสชุมชนก็ติดเชื้อเพิ่มยี่สิบนะครับเมื่อวานนี้ยี่สิบรายครับผมยี่สิบรายนี้เป็นคนในยี่สิบรายนี้เป็นคนสิงคโปร์สิบสองรายครับผม และผู้ถือ S-Pass ผู้ถือ S-Pass หรือว่าผู้อาศัยถาวรนะครับสามรายแล้วก็ผู้ถือ Work Permit สาม ห้ารายครับผม S-Pass สาม Work Permit สามเอ่อห้า Work Permit ห้าครับผมสิงคโปร์สิบสองก็ยี่สิบครับเคสชุมชนแล้วกรณีในหอพักก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่ครับผม ในหอพักก็เยอะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หลักร้อยแต่ละวันครับผม ครับและยืนยันออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่เจ็ดนะครับเมื่อวานนี้ สาธารณสุขสิงคโปร์อัปเดตเมื่อตอนเมื่อคืนครับผมคืนวันที่เจ็ดครับผมออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็สองร้อยแปดสิบห้ารายครับแล้วก็รวมยอดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดครับผมถึง เมื่อคืนนี้ครับผม ยอดที่ได้ออกทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันสอง รายครับผม สี่หมื่นหนึ่งพัน กับสองรายครับผม แล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลสองร้อยสิบเก้าครับผมสองร้อยสิบเก้ารายนี้ ไอ ซี ยู หนึ่งครับผม ครับ สำหรับผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลของวันนี้นะครับวันที่แปด กระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์คงอัปเดตช่วงกลางคืนครับผม ต่อไปเราข้ามไปที่ ของวันนี้เลยนะครับราย วันนี้ที่ว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มครับผม วันที่แปดกรกฎาคมติดเชื้อรายใหม่เพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบแปดรายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดรายก็เพิ่มกว่าเมื่อวานนี้หนึ่งรายเมื่อวานหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับผมนี่ก็ยังมีเคสนำเข้าเหมือนเดิมครับเคสนำเข้าก็ยังมีสามรายครับผม และในเคสเป็นเคสชุมชนก็เก้ารายครับผม เก้ารายเคสชุมชนเป็นคนสิงคโปร์สี่ครับผมสี่รายและ ผู้พักอาศัยถาวรห้ารายครับ ที่เหลือก็เป็นเคส ในที่พักคนงานครับผม นี่ครับแล้วยอดผู้ติดเชื้อนะครับยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดในสิงคโปร์ ยอดเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ก็ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกเคสวันนี้ เคสใหม่วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับผม ก็เท่ากับ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับ สี่หมื่นสอง เอ่อ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายครับผมแล้วที่ว่าได้ออกจากโรงพยาบาลรักษาหายแล้วนะครับก็ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย รายครับผมยังไม่รวมวันนี้นะครับวันนี้ยังไม่ได้อัปเดตอัปเดตแต่ช่วงเมื่อคืนนี้ครับผมคืนวันที่เจ็ดครับผม สี่หมื่นหนึ่งพันสอง รายครับผม หายออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับและยอดผู้เสียชีวิตยังไม่มีรายงานเพิ่มนะครับยังคงเป็น ยี่สิบหก รายเหมือนเดิมครับผม ครับ ก็รายงานรายละเอียดกันเท่านี้ก่อนครับเราไปดูคลิป คนงานครับ เขาปล่อยให้ออกลงมาเดินยืดเส้นยืดสายกันครับ มันก็เหนื่อยก็ล้ากันอยู่กันสามเดือนกว่านะครับหนักอยู่ครับสามเดือนกว่าแล้วยังไม่ได้ออกนะครับนี่ ทางหอพักเจ้าหน้าที่เขาก็ปล่อยให้ลงมาเดินออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกันบ้างครับยามเย็นๆก็ออกมาเดินรอบที่พักนี่แหละครับรอบบล็อกที่พักก็เดินรอบไปรอบมาอย่างนี้บางคนก็เดินบ้างวิ่งบ้างครับผม ก็เพื่อผ่อนคลายอะไรบ้างมันเครียดนะครับเพราะว่ามันทำงานไม่ได้ทำงานปัญหาหลายๆอย่างอาหารก็ใช่ว่ามันจะถูกปากนะครับ ก็อดทนกินกันไปครับผม บางครั้งก็สั่งอาหารมาทำกันกับข้าวกินเองได้บ้างก็ทำเสริมกินบ้างครับผมจะกินแต่ข้าวกล่องบางครั้งเราก็ทานไม่ได้นะครับอาหาร แล้วคนก็อุดอู้อยู่แต่ในห้องออกไปไหนลงไปไม่เป็นเวลาไม่ใช่ว่าเขาจะให้ลงทุกเวลานะครับไม่ลงไปเพ่นพ่านตลอดเลยทุกเวลาเป็นช่วงเป็นเวลาบางที่ ช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานมีเจ้าหน้าที่มาทำงานอะไรอย่างนี้ก็เดินเพ่นพ่านไม่ได้เพราะว่าบางบล็อกมีคนงานออกถ้ามีคนงานออกไปทำงานในช่วงที่เวลาคนงานออกคนงานเข้า เขาก็ให้ไม่ลงไปให้ลงไปใกล้ประตูไปไปแปลว่ามันจะกระชิดกันเกินไปครับผมจะการออกไป เวลาคนงานลงไปเดินเล่นอย่างนี้เดินออกกำลังกายอย่างนี้เขาก็ถึงเวลากำหนดที่เขาไล่ขึ้นเขาก็ไล่ขึ้นนะครับถ้าอยู่เกินกำหนดที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ว่ากล่าวตักเตือนเดี๋ยวว่าให้ครับค่าโทษอะไรอย่างนี้ครับผมดูแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรครับผมแสดงความคิดเห็นได้ครับผมให้คำแนะนำติชมได้นะครับผม จะได้พัฒนาแก้ไขครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ ครับผม นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับยามเย็น เขาปล่อยลงมาครับผมช่วงประมาณสี่โมงกว่าๆถึงห้าโมงหกโมงประมาณนี้แล้วครับก็ทยอยกันลงมาครับลงมา ทีละเยอะๆเขาก็ว่าให้ครับผมมันก็ชิดกันแต่ก็นี่ก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ลงมา ผมก็ ขึ้นมาถ่ายข้างบนครับหน้าต่าง ริมหน้าต่างเปิดช่องหน้าต่างถ่ายเพราะว่าจะถ่ายได้สะดวกถ้าผมยืนถ่ายอยู่ข้างล่างมันก็เสี่ยงครับผมอันตรายเดี๋ยวกลัวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าให้มันมีผิดกฎกติกาเขาไม่ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เขาไม่ให้ออกสื่ออะไรอย่างนี้ ครับผม ก็เดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งกันบ้างครับเดินเร็วบ้างช้าบ้างมันก็ยังดีกว่าอุดอู้อยู่แต่ในห้องครับลงมาเป็นเวลาได้ยืดเส้นยืดสายกันบ้างครับผม มันเหนื่อยล้ากันมาสามเดือนกว่าๆแล้วครับผมไม่รู้จะได้ออกหรือเปล่าก็ต้องรอดูครับ หลังการเลือกตั้งจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเลือกตั้งก็วันที่สิบนี่ครับ เขาว่าจะว่ากันยังไง ผมกลัวแต่ว่าจะประกาศล็อกดาวน์เพิ่มต่อเติมขึ้นมายอดติดเชื้อในเขตชุมชนยังมีเพิ่มอยู่ในหอพักผมกลัวเขาไม่ปล่อยออกไป เพราะมันมีเคสชุมชนติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา ถ้ามันก็มีแต่ในหอพักมันก็เขาก็ทยอยกันอยู่ดอกครับ แต่ว่าขั้นตอนเขาก็พยายามอยู่ครับ หลายที่พักก็ได้ออกกันแล้วก็มีครับ ที่ทำงานที่ออกไปทำงานได้ครับผม ที่หอพักผมอยู่ก็มีบล็อกหนึ่งเขาออกกันได้อยู่ครับ ตื่นเช้ามาหกโมงกว่าๆเขาก็ออกกันแล้วครับไปทำงานตอนเย็นก็กลับมาต่อมีรถรับส่งนะครับ แต่ใช้ขนส่งสาธารณะขนส่งสื่อมวลชนเอ่อขนขนส่งมวลชนคงใช้ไม่ได้แล้วครับ คงใช้แต่ขนส่งแบบว่ารถของบริษัทจัดหามาครับ มารับมาส่งครับผม จะไปนั่งรถเมล์รถไฟก็ไปไม่ได้แล้วครับ ก็ไปเช็คอินที่ทำงาน เช็คเอาท์ที่ทำงานก็กลับมาเช็คอินเข้าที่พักนี่ครับผม อยู่ก็รอเวลาเหมือนกันครับผม พวกผมก็ยังไม่รู้เป็นยังไงผล ผมเช็คอ่า เอ็ม โอ เอ็ม เค มันก็ยังไม่มีผลตรวจยังไม่ออกมาเลยครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ดูแล้วก็ติดชมแนะนำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ กดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดี